สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยและดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบกับท่านเป็นประจำนะคะทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เอ เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด True Vision ช่อง อาร์ สามสิบสอง และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต คลิกวิทยุศึกษาแล้วรับฟังกันย้อนหลังได้อีกหกเดือนหลังการออกอากาศทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมบอกว่าจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วค่ะ รามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกจบลงไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์จะขึ้นเรื่องอะไรหนอขอเชิญตามไปฟังจากอาจารย์เลยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศนนักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับก่อนอื่นต้องขอประทานโทษอาจารย์พนอด้วย
ว่า
คือรายการคราวที่แล้วปกติแล้วอาจารย์จะบอกว่าจบแล้วนะคะแล้วก็รายการคราวหน้าจะเป็นเรื่องใหม่แต่เที่ยวนี้มาแบบภาษาฝรั่งเขาเรียกเซอร์ไพรส์
<laughs> อ๋อ
คือมาเปิดเรื่องใหม่เลย
อ๋อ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 ตกลงค่ะตกลง
นะครับ ครับจริงๆก็ยังมีส่วนที่เป็นแบบฝึกอยู่แต่ว่าผมก็คุยกับอาจารย์หลังไมค์ว่าอาจารย์ครับคือถ้าเป็นนักเรียนในระบบโรงเรียนที่ทำทุกวันทุกวันเนี่ยเราจะซ้ำข้อสอบวนไปวนมาให้มันแปลกๆไปหน่อยแต่เนื่องจากว่าผู้ฟังหลายท่านก็เป็นนักฟังรายการเพื่อเสริมสร้างเสริมเติมความรู้
ค่ะ ค่ะ
นักศึกษากศนก็ดีหรือนักเรียนในระบบโรงเรียนคิดว่าน่าจะทำแบบฝึกมากพอแล้ว
อื
ก็เลยเรียนอาจารย์ทีหลังว่าอาจารย์ครับจบแล้วกันแล้วก็ขึ้นเนื้อหาใหม่ในวันนี้เลยนะครับโดยที่ไม่ได้ล่ำลาในรายการคราวที่แล้วครับ
ม อ๋อแค่นั้นเองใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ก่อนจะขึ้น บทร้อยกรองสำคัญบทนี้
ครับ
ต้องนำความฝากอาจารย์ใจเด็ดก่อนค่ะ
ได้ครับ
เอ๊ะดูเหมือนดิฉันจะส่งไลน์ไปให้ดูแล้ว
อ๋อที่ว่าอาจารย์
ดูหรือยังเอ่ย
ดูแล้วดูแล้วครับเป็นเพื่อนกับหัวหน้า
คนแรก
อ่า
ของดิฉัน
ครับ
ซึ่งท่านเป็นหัวหน้างานวิทยุโรงเรียน
ครับ
อาจารย์บุญธรรมภักดีรัตน์แต่คนที่อยู่ในรูปน่ะไม่ใช่อาจารย์บุญธรรมภักดีรัตน์นะคะเป็นอาจารย์ทองอ่อนแพทย์ประสิทธิ์ท่านเดินเข้ามาแนะนำตัว
ครับ อืม
ว่าอาจารย์พนอใช่ไหม เดินมาดูหน้า แล้วก็บอกว่าเนี่ยยายน่ะอายุแปดสิบห้าแล้ว
ครับอืม
ฟังรายการอาจารย์พนอกับอาจารย์อะไรนะ
<laughs>
ประจำเลย
ครับ
ฟังจบแล้วจึงขึ้นนอน ท่านก็บอกว่าท่านเป็นครูเก่าจบวิทยาลัยครูสวนสุนันทา
ครับ
แล้วก็ฝากชมอาจารย์ด้วยว่าสอนภาษาไทยกันเก่งมาก ยิ้มเลยค่ะ สถานที่ที่ไปพบอาจารย์ทองอ่อนก็คือวัดแพร่กษา สระแอพอพานรอเรือกอไก่สอฤษีสระอา อ่านว่าแพร่กษา อาจารย์ใจเด็ดจะถามไหมอะว่าทำไมอาจารย์ทองอ่อนรู้จักดิฉัน
อาจารย์เล่าเลย เพราะว่าผมดูในไลน์ที่อาจารย์ส่งไปให้ ผมก็ว่าเราก็มีแฟนรายการทั่วประเทศเลยนะอาจารย์
นั่นแหละค่ะโดนแซวจากญาติญาติที่ไปในงานศพ
ครับ
ไปอ่านประวัติผู้วายชน เขาขอให้แต่งบทกลอนไว้อาลัย
ครับ
ดิฉันก็เลยจัดให้แล้วก็ขับเสภาให้
ครับ
ดังนั้นพิธีกรเขาก็จะประกาศชื่อ
ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสได้พบกับแฟนรายการนะคะ
อืม โชคดีครับ โชคดี
ค่ะโชคดีของเราทั้งสองคน เพราะว่าอาจารย์ทองอ่อนบอกดีใจมากฟังมานานมากแล้ว
ครับ
เห็นตัวจริงนี่ดีใจยายจะฟังต่อ <laughs> ขอบพระคุณอาจารย์ทองอ่อนค่ะ
อืม <laughs> ครับ กราบขอบคุณมากนะครับ จริงผมเป็นรุ่นน้อง ผมก็จบจากสวนสุนันทาเหมือนกัน
อ๋อ
น่าจะ สองพันห้าร้อยสิบแปด
ค่ะ ป่านนี้นะคะ อาจารย์ทองอ่อนก็คงฟังเราอยู่ที่เชียงรากใหญ่
อ๋อ
สามโคก ปทุมธานีค่ะ
ครับ
ค่ะ ฝากคารวะอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมาก
ครับ ก็กราบสวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้สำหรับวันนี้เนี่ย ผมกับอาจารย์พนอเนี่ยสร้างเสริมเติมความรู้เราจะจับในส่วนของวรรณคดีวรรณกรรม เป็นเรื่องราวของหนังสือ เป็นเรื่องราวของภาษา ซึ่งต่างยุคต่างสมัย
ค่ะ
หรือแม้แต่อาจารย์พนอสัมภาษณ์นักเขียนอะไรดังๆ หลายๆคนที่เป็นนักเขียนเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะเป็นคนยุคเดียวกันน่ะ บางทีถามแล้วเนี่ย เขาก็ไม่สามารถจะตอบได้ เพราะว่าในขณะนั้นอารมณ์ไปอย่างนั้น ก็ไปเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วยิ่งถ้าเป็นวรรณคดีประมาณสักร้อยสองร้อยปี อาจารย์พนอคิดว่าใครจะมาตอบเราได้ ทุกคนก็ต้องตีความเองถูกไหมครับ
<laughs> ค่ะ
อาศัยความรู้ อาศัยครูบาอาจารย์ อาศัยผู้รู้ อาศัยบริบทที่อยู่ต่างๆมากมาย ของบางอย่างเนี่ยอาจารย์พนอครับ เราไม่เห็น ไม่เคยพบตามกาลเวลา ตามยุคตามสมัย อะไรก็ตามแต่ที่ฮิต หรือสมัยใหม่เขาเรียกว่าอยู่ในเทรนด์ อยู่ในเทรนด์เนี่ย
อยู่ในกระแส
อ่า อยู่ในกระแสเนี่ย คนก็จะตามตลอด แต่วรรณคดีวรรณกรรมหลายๆเรื่องเราตามไม่ได้เลย แม้กระทั่งนิราศของท่านบรมครูสุนทรภู่เรายังตามไม่ได้เลย ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปหมด ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจ แต่ว่าเป็นความคิดแล้วก็เป็นความรู้ของผมกับอาจารย์พนอที่มีต่อเรื่องนั้น ซึ่งถ้าจะบอกว่าถูกเป๊ะ ผมจะไม่ฟันธงอย่างนั้น แต่ว่าค่อนข้างถูก เพราะตรวจสอบและสอบทานแล้ว จากครูบาอาจารย์ที่สอนผม ครูบาอาจารย์ที่สอนอาจารย์พนอ จากตำรับตำราทั้งหลายแหล่ที่เราอ่านแล้วก็ค้นคว้ามาเนี่ย ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดซึ่งมีความรู้ก็ขอความกรุณานะครับ นะครับอ่า
แลกเปลี่ยนมาด้วย
แลกเลย เพื่อเราจะได้ถ่ายทอดต่อไป เพราะว่าความรู้สิ่งเหล่านี้ผมไม่อยากให้มันสูญหายไปกับกาลเวลา
ค่ะ ค่ะ
เด็กรุ่นใหม่เขาได้รู้และเข้าใจเป็นความน่าภูมิใจ แต่ว่าเขาต้องรู้แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ถูกเราไม่ได้มีเก็บมาเป็นระบบตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างก็หายไปนะครับเดี๋ยวเราพูดถึงวรรณคดีวรรณกรรมเรื่องใหม่เนี่ยก็คือเรื่องของกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง
จดได้จด
ครับ
บันทึกย่อได้บันทึกย่อ ถ้าอยากอ่านเรื่องเต็มฉบับดั้งเดิมก็คงจะค้นได้ในอินเทอร์เน็ต วันนี้ฟังฉบับย่อจากอาจารย์ใจเด็ดก่อนค่ะ
ครับถ้าในหนังสือเรียนวรรณวิจักรชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองสำหรับนักเรียนในระบบโรงเรียนเนี่ยเขาจะใช้ว่ากาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงประพาสที่แปลว่าท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ส่วนกาพย์ห่อโคลงก็คือแต่งกาพย์บทหนึ่งแล้วก็อธิบายด้วยโคลงอย่างเงี้ยสลับกันไปสลับกันมานะครับส่วนธารทองแดงอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงหรือที่เรารู้จักกันอีกชื่อหนึ่งก็คือกาพย์ห่อโคลงนิราศธารทองแดงอาจารย์พนอทราบคำว่านิราศใช่ไหมครับ
การจากค่ะ
อ่านะครับเป็นการลำพึงลำพันที่
เขียนเมื่อเดินทาง
อ่าเมื่อเดินทาง
เขียนเมื่อจากนางอันเป็นที่รัก
ครับ
จากนิวาสถานบ้านช่อง
อ่า
ที่อยู่ หรือบางทีก็รำพึงจิตคิดไปก็เขียนนิราศได้นะ
ครับผมที่ดังๆมากๆและคุ้นหูพวกเรามากก็คือนิราศเก้าเรื่องของท่านบรมครู
สุนทรภู
สุนทรภู่นะครับเอาละกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงหรือกาพย์ห่อโคลงนิราศธารทองแดงเนี่ยเป็นงานพระนิพนธ์ของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรคุณไหมครับเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร
่ เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐสุริยวงศ์
ครับ
แห่งกรุงศรีอยุธยา
บางคนไม่รู้จักชื่อจริงอาจารย์พนอครับ
อ๋อ เจ้าฟ้ากุ้งอย่างเดียว
อ่านะครับบางคนรู้จักแต่เจ้าฟ้ากุ้งทรงพระนิพนธ์ขึ้นคราวตามเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศใครเอ่ย
พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
ก็คือพระราชบิดานั่นเอง
อ๋อที่บอกว่ามีเรื่องกันใช่ไหมคะ
นะครับสมเด็จ อ่าใช่ครับพระราชบิดาคือตามเสด็จพระราชบิดาไปทรงนมัสการลอยพระพุทธบาทที่ไหนครับ
ก็ต้องจังหวัดสระบุรีสิคะ
ถูกต้องครับหลายคนไม่เคยไปนะพระพุทธบาทสระบุรี
เดี๋ยวนี้มันมีหลายที่ไงคะอาจารย์
อ๋อครับ
เขาคิชกูฏจันทบุรีก็ม
ครับ
ี ตามยอดเขาสูงๆ พอไปปรากฏร่องรอยบนแผ่นหิน
ครับ
ยอดเขารูปร่างคล้ายรอยเท้า
อืมครับ
ก็จะเกิดความรำลึกถึงพระพุทธองค์ว่าคงจะเสด็จมาประทับอยู่ตรงนั้นเมื่อนั้นเมื่อนี้เมื่อโน้น
อืม ครับ
แล้วถ้าเกิดไปได้ร่องรอยของคติชนวิทยาพูดเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ก็จะเกิดการเคารพศรัทธาเลื่อมใส
ครับ
ดังนั้นตอนนี้พอพูดถึงพระพุทธบาทสระบุรีเนี่ยหลายคนก็ไม่ได้มุ่งตรงไปเหมือนสมัยก่อน
อ่า ครับแต่ผมนิยมของดั้งเดิมและของแท้
<laughs> ก็ของแท้ทางนั้นแหละที่ไหนเขาก็จะบอกว่าของแท้ทางนั้น
อาจจะเป็นเพราะ ของดั้งเดิมคือต้นเรื่องจริงๆเลยเนี่ย
อ่าต้องบอกว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าเราศึกษาวรรณคดีวรรณกรรมไงครับนิราศพระบาทอย่างเงี้ยก็ต้องตามรอยท่านสุนทรภู่ไปก็จะไปพระพุทธบาทสระบุรี
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่เนี่ยกาบห่อโคลงนิราศประพาสธารทองแดงของเจ้าฟ้ากุ้งนี่ก็ไปพระพุทธบาทถึงแม้ว่าทุกวันนี้แลดูเงียบเหงา
การเดินทางจะไม่ได้ลำบาก
สบายมากเลยครับขับรถปลื้ดไปได้แต่ว่า
ค่ะ จอดถึงใกล้ๆ
เงียบเหงามาก
เพราะที่ดิฉันพูดล่ะค่ะ
ครับ
มันมีหลายที่
ครับ
แล้วแต่ละที่ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ เชิญชวนมีสิ่งก่อสร้าง
อืม ครับ ครับ
จัดอาณาบริเวณให้เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงการท่องเที่ยวด้วย
ครับ อืม
ดังนั้นก็เลยแบ่งผู้คนออกไปตามที่ต่างๆ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้เราจะพาทุกท่านไปพระพุทธบาทสระบุรีกันค่ะ
เอาล่ะครับคราวเดียวกับที่ทรงพระนิพนธ์กาพย์เห่เรือและกาพย์ห่อโคลงนิราศธารโศกนะครับ กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงพิมพ์ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก แจกในงานกฐินพระราชทานจางวางโทพระยาไพศาลศิลปศาสตร์ปลัดทูลฉลองกระทรวงศึกษาธิการณวัดกาญจนสิงหาสวรวิหารเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครหลังจากนั้นเมื่อกรมศิลปากรตรวจสอบชำระแล้วจึงจัดพิมพ์เผยแพร่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นายธนิตอยู่โพอดีตอธิบดีกรมศิลปากรกล่าวถึงต้นฉบับเอกสารสมุดไทยเรื่องนี้ว่าสมุดไทยอาจารย์พนอครับสมุดไทย
สมุดไทยก็เป็นรูปแบบการใช้ตอนนั้นยังไม่ใช่เรียกว่าสื่อสิ่งพิมพ์เนาะ
ใช่ครับ
การจดบันทึกเรื่องราว
อืม
ที่เป็นเล่มสมุดสมัยก่อน
ครับ
ไม่ได้มีปากกาพิมพ์ดีดแบบยุคนี้เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะสมุดไทยสมัยก่อนนี่อาจจะเป็นใบลานได้ไหมคะ
ได้ครับได้
หรือถ้าเป็นยุคที่เริ่มมีการทำกระดาษสื่อสิ่งพิมพ์แล้ว
ครับ
เรียกว่าสมุดไทยหรือยังคะ
เป็นครับ
เป็นแล้วนะคะ
อ่าคือสมุดไทยเนี่ยมันมีสองแบบคือไทยขาวกับไทยดำส่วนใหญ่ก็จะใช้คอยหรือไม่ก็กระดาษสา
ค่ะ
ค่อนข้างหนาแล้วก็ไม่ได้รีดเป็นแผ่นบางเหมือนกระดาษในปัจจุบัน
ไม่เรียบเท่าไหร่ด้วยยังมี
ใช่ครับใช่ครับอ่าพื้นผิว
พื้นผิวพื้นผิวเอ่อ
อ่า
ยังมีพื้นผิวที่คงเขาวัสดุธรรมชาติดั้งเดิมอยู่
ครับแล้วก็เวลาเย็บเล่มเนี่ยเข้าเล่มเนี่ยก็จะพับไปพับมาครับ
อาจจะมีการเย็บเชือกนะเจาะรูแล้วก็เอาเชือกร้อยเอาไว้
อ่าใช่ครับ อ่า ครับสรุปได้ว่าสมุดไทยเนี่ยก็คือการสร้างกระดาษของแบบของไทยอาจจะใช้ข่อยหรือว่าอาจจะใช้กระดาษสาอะไรก็
ใบลาน
อ่านะครับทำเป็นคล้ายๆแผ่นกระดาษแล้วก็มีการจานจาน
จานก็คือจารึก
จารึกด้วยสีครับหมึกสีหรือไม่ก็เหล็กร้อน
ที่เขาเรียกเหล็กจาน
หน้าเหล็กจานแหลมๆเผาไฟให้ร้อนนะครับเอาละนายธนิตอยู่โพอดีตอธิบดีกรมศิลปากรท่านกล่าวไว้ว่าเสียดายที่กาพย์ห่อโคลงนิราศธารทองแดงต้นฉบับที่เหลือมาได้มาไม่ครบถ้วน
แหลมแหลม ค่ะ
ปีบอกไว้ชัดเจนในต้นฉบับสมุดไทยหมายเลขห้าสิบห้าว่ามีพระกาพย์สองร้อยห้าบทมีพระโคลงประจำกาพย์สองร้อยห้าบท กับพระโคลงนำเรื่องและท้ายเรื่องอีกเจ็ดบท เท่าที่พบฉบับในบัดนี้คงมีกาพย์เพียงหนึ่งร้อยแปดบทและโคลงประจำกาพย์หนึ่งร้อยสี่บท กับโคลงท้ายเรื่องอีกห้าบทยังคงค้นไม่พบอีกราวครึ่งเรื่องเข้าใจว่าตอนต้นเรื่องคงหายไปราวหนึ่งเล่มสมุดไทย อาจารย์พนอครับอาจารย์เคยได้ยินคำว่าพระกาพย์ไหมครับ
นี่แหละดิฉันจะเรียนถามอาจารย์อยู่ เอ๊ะ เราเคยได้ยินแต่กาบกับโคลง คราวนี้มีคำว่าพระนำหน้าด้วย
คือ คือถ้าเขาสอบทานแล้วตรวจสอบแล้วเป็นลายพระหัตถ์
อ๋อ
อ่า ก็ยกย่องไงครับ
อ้ออ้ออ้อ
จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ธนิตเนี่ยยกย่องถูกต้องเลยนะเพราะว่าท่านเป็นอธิบดีกรมศิลปากร
กรมศิลปากร
ก็มองเลยว่าแม้แต่ลายพระหัตถ์นี่ก็ต้องยกย่องเห็นไหมครับคนไทยโบราณเนี่ยจะยกย่อง
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
พระกาบ
ใช่
พระโคลง
ครับ
ก็หมายถึงบทนิพนธ์ของเจ้าฟ้ากุ้งนั่นเองบทพระ
คือของดั้งเดิมอะที่เป็นลายพระหัตถ์
ฉบับลายมือ
ใช่ครับ
อันนี้แปลนะคะจริงๆก็คือลายพระหัตถ์
ครับ ลายพระหัตถ์แต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยมาพบแค่เพียงกาบเพียงร้อยแปดบทนี่แสดงว่าไม่ใช่ละ
ค่ะ
นะบางส่วนหายไปคือการคัดลอกอยู่ไม่ครบนะครับกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงประกอบด้วยคำประพันธ์กาพย์ห่อโคลงร้อยแปดบทโคลงสี่สุภาพลงท้ายจำนวนห้าบทส่วนที่เป็นกาพย์ห่อโคลงแต่งด้วยกาพย์ยานีสิบเอ็ดสลับกับโคลงสี่สุภาพบทต่อบทเข้าใจไหมครับบทต่อบท
ก็คือทีละบทเลย
อ่ากาบบทหนึ่งโคลงบทหนึ่ง
ค่ะ
อ่าแล้วก็ขึ้นกาบใหม่กาบเสร็จแล้วก็โคลงบทหนึ่ง
ค่ะ
สลับกันไปเลยเรียกว่าบทต่อบทเนื้อความที่ปรากฏในกาบและโคลงจะคล้ายคลึงกันเนี่ยคือความน่าทึ่งทั้งๆที่คำประพันธ์ประเภทกาบกับคำประพันธ์ประเภทโคลงในคนละแบบกันแต่สามารถให้เนื้อความเนี่ยแต่งแล้วมาเป็นอันเดียวกันคือพูดง่ายๆว่าถ้าจะพูดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะออกมาในภาษาสมัยเรียกเวอร์ชั่นก็สามารถแต่งในเวอร์ชั่นกาบได้แล้วพอเวลาที่แต่งเป็นโคลงก็จะออกเนื้อหาเหมือนกับในกาบเลยนะครับเหมือนกับที่เราดูหนังและดูละครในปัจจุบันเนี่ยซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ในลักษณะที่คล้ายคลึงกันไม่เหมือนกันเลยซึ่งเราเคยคุยไปในการคราวที่แล้วนะครับว่าเวลาที่เราแปลงวรรณกรรมเนี่ยบางทีไม่เหมือนต้นฉบับเดิมที่เจ้าของเขียนไว้เลยอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ถือว่าถ้าเป็นในสมัยก่อนเนี่ยถือว่าใช้ไม่ได้
ก็เรียกว่าไม่บริสุทธิ์
อ่าไม่บริสุทธิ์ถูกต้องนะครับแต่ว่าของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรเนี่ยพระนิพนธ์ของพระองค์เนี่ยเป๊ะเลยเป๊ะยังไงก็คือเนื้อความที่ปรากฏในกาพย์และโคลงจะคล้ายคลึงกันมาก
ค่ะ
จะคล้ายคลึงกันแค่ไหนเดี๋ยวเวลาเราไปเรียนในเนื้อหาผมให้เรียนละเอียดเลยทั้งกาพย์ทั้งโคลงจะได้แปลกันให้ชัดเจนถอดความกันให้เข้าใจเลยนะครับ ด้านเนื้อหา กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงกล่าวถึงขบวนพระยุหยาตราทางสถลมาก อะไรครับจำพนอ
ทางบก
ทางบกนะครับตั้ง
จะไปช้างไปม้าก็สถลมาก
อ่า ครับ
จะเดินไปก็สถลมาก
ครับผมตั้งแต่ขึ้นจากท่าเจ้าสนุกอ่าหลายคนคงเคยได้ยินนะครับ
ถ้าเจ้าสนุกสถานที่นะคะ
ครับอยู่ที่ตำบลท่าเจ้าสนุกอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบันเดินทางรอนแรมไปในป่าจนถึงธารทองแดงหลายคนไม่รู้จักธารทองแดง ลำธารที่เกิดจากเขาธารทองแดงในเขตอำเภอพระพุทธบาทแล้วไหลไปทางอำเภอหนองโดนเป็นธารน้ำนะครับและตำหนักธารเกษมพระตำหนักนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเพื่อใช้เป็นที่ประทับเวลาเสด็จมานมัสการพระพุทธบาทตั้งอยู่ริมธารทองแดงตำบลขุนโขลนอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเพราะฉะนั้นตำหนักธารเกษมก็คือพระตำหนักที่สร้างขึ้นสำหรับประทับเวลาที่ไปนมัสการพระพุทธบาทแล้วก็ที่สวยงามมากคือมีธารทองแดงไหลผ่านเพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศไปก็ไปเห็นธารทองแดงก็เลยเกิดความรู้สึกสะเทือนใจ ก็เลยเขียนออกมาเป็นกาพย์ห่อโคลงแล้วก็คนจะนิยมว่ามีคำว่านิราศไปด้วย
ค่ะ
นะครับ
คงจะเศร้าๆอะนะคะ
ครับ
คงจะมีบทรำพึงรำพัน เพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์ใจเด็ดใช้คำว่าเศร้าใจ
อ่าเศร้าใจคราวนี้เมื่อกี้ผมพูดถึงพระตำหนักธารเกษม
ค่ะ
คือสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ในสมัยพระเจ้าปราสาททองแต่ปัจจุบันนี้นะครับไม่มีละเหลือแต่ฐานเหมือนกับพระนารายณ์ราชนิเวศก็ไม่เหลือคือการไม่เหลือเนี่ยเรามองได้หลายแง่ด้วยกันก็คือหนึ่งคนไทยไม่เห็นคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมก็ตรงไหนที่เป็นของที่สามารถไปใช้ประโยชน์ได้เช่นอิฐหินอะไรเงี้ยนะครับก็มาลื้อมาขุดเอาไปเมื่อไม่มีหน่วยงานราชการมาดูแลก็มาลื้อมาขุดเอาไปผมไปวัดชัยวัฒนารามหลายคนบอกว่าอย่าไปโทษพม่าเขาเลยบาปกรรมเปล่าๆที่มาเอาไปเอาไปชาวบ้านมาลื้อเอาไป
ก็เราไม่รู้ไม่เห็นกับตา
นะครับ ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นก็ขอผ่านไปก็แล้วกันนะคะ
<laughs> ครับ
จะได้สบายใจ
อ่า
แต่ที่สำคัญก็คืออย่ามาท่องคาถาว่าสมบัติผลัดกันชมหนา
อ่า
ไม่ใช่นะคะ
ครับนะฮะ
สมบัติอันล้ำค่าอยู่ที่ใดก็ควรจะให้อยู่ที่นั่น
ครับ
นะ เพียงแต่ว่าถ้ามันเก็บรักษาตรงนั้นยากไม่ปลอดภัย
นะฮะ
อันนี้อีกเรื่องนึงค่ะ
ครับต่อนะครับระหว่างการเดินทางกวีพรรณนาถึงสัตว์ป่าชนิดต่างๆเช่นช้างกระบือกวางกระทิงหมีเสือโคร่งเสือเหลืองเสือดาวระมาดโคแดงโคเพลาะหลายคนไม่รู้จักโคเพลาะ
ดิฉันก็ไม่รู้จักโคแดงตัวสุดท้าย
ครับ
ที่ดิฉันเห็นก็เกิน ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลย
อ่าโคเพลาะเนี่ยก็คือวัวคือวัวแดงนั่นแหละครับหรือโคเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นโคโทนนี่ครับคือชอบอยู่คนเดียวอ่ะ
ตัวเดียว
อยู่ตัวเดียว
นั่นแหละที่ดิฉันไปเจอมันก็อยู่ตัวเดียว
อ่าฮะ
แต่ตัวมันสวย
สวยครับ
น่ากลัวนะคะแต่ว่าไม่ได้เข้าไปใกล้ๆมันหรอก
อ่า ครับ
แต่เจ้าหน้าที่อุทยานตอนนั้นเขาบอกว่าเนี่ยมันชอบมาเดินอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ตัวเดียวเลย
อืมนะครับนอกจากจะมีโคแดงโคเพลาะก็มีลำมั่งรู้จักนะฮะเลียงผางูเหลือมเป็นต้น
ค่ะ
พรรณนาพืชพันธุ์ธรรมชาติเช่นพุทธชาติเพกาสาเกมยมไม้ดอกไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆในตอนท้ายเรื่องกล่าวถึงรายละเอียดผู้แต่งวัตถุประสงค์การแต่งและแสดงคุณค่าด้านความไพเราะงดงามของวรรณคดีเรื่องนี้เห็นไหมครับพอเราฟังเนื้อหาฟังความเป็นมาคร่าวๆแล้วเนี่ยเราก็น่าจะได้รู้จักพระประวัติของผู้ทรงนิพนธ์นิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้อาจารย์พนอพูดถึงพระนามเต็มว่าไงนะครับ
เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐสุริยวงศ์
อ่านะครับหนังสือพงศาวดารคำให้การชาวกรุงเก่าไม่เรียกพระนามนี้นะครับเรียกว่าเจ้าฟ้านาราธิเบศรครับอาจารย์พนอ
สมัยก่อนเป็นอย่างนี้แหละค่ะอาจารย์
ครับ
ก็อย่าพูดว่าสมัยก่อนก็ได้อะสมัยนี้ก็ได้
ครับ
คนบางคนเนี่ยมีชื่อตั้งหลายชื่อ
ครับ
ก็พ่อแม่ตั้งบ้าง
ครับ
ไปถึงที่ทำงานบ้าง เพื่อนตั้งบ้างเป็นนิกเนม
ครับ
เป็นสมญานามโอ้เยอะแยะ
อ่านะครับบอกว่าหรือพระนามที่รู้จักกันโดยทั่วไปก็คือเจ้าฟ้ากุ้ง
อันนี้แหละแน่นอน
ครับประสูติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบแปด เป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศหรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สามกับกรมหลวงอภัยนุชิตมเหสีใหญ่สมเด็จพระพันวษาใหญ่ทรงมีพระอนุชาต่างมารดาสองพระองค์ก็คือมีน้องถูกไหมครับน้องต่างแม่ภาษาไทยเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ภาษาพื้นบ้านเราเนี่ย
อ่ะเจ้าฟ้ากุ้งเราเนี่ยมีน้องต่างแม่สองพระองค์นะครับหนึ่งพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าเอกทัต
คุ้นๆนะ
คุ้นไหมเอ่ย
คุ้นๆนะ พระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยามั้ง
องค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา
อ๋อที่กรุงแตก
ใช่ไหมครับเสียกรุง ใช่ครับ
สองพันสามร้อยสิบ
อ่านะครับและพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ามาเดือ
อ้าว ก็คุ้นๆอีกแหละ
แต่ว่าไม่ใช่
พ่อเดือนะ
อ่าไม่ใช่คนละคนกันนะครับ
ค่ะ
คนนี้คือขุนหลวงหาวัดนั่นเองนะครับเมื่อพระราชบิดาได้เสวยราชแล้วโปรดให้สถาปนาเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรกรมขุนเสนาพิทักษ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก คือให้เป็นกรมขุนเสนาพิทักษ์นะครับต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ ทรงได้รับการสถาปนาเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลวังหน้า
ค่ะ
จริงๆแล้ววังหน้าเนี่ยก็คือคนที่จะขึ้นเป็นอะไรก่อน
พระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไป
ใช่ครับ เหมือนกับเป็นตำแหน่งพระบรมโอษ
พระบรมโอรสาธิราช
ใช่ครับอภิเษกสมรสกับเจ้าฟ้าหญิงอินทสุดาวดีพระองค์ทรงเป็นกองการปฏิสังขรณ์วัดพระศรีสรรเพชรและวัดอื่นๆอีกมากมายเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรสิ้นพระชนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด โดยสาเหตุลอบเป็นชู้กับเจ้าฟ้านิ่มหรือเจ้าฟ้าสังวาลซึ่งเป็นพระสนมของพระราชบิดาจึงต้องพระราชอาญาถูกโบยจนสิ้นพระชนพร้อมด้วยเจ้าฟ้าสังวาลและนำศพไปฝังไว้ณวัดชัยวัฒนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไม่เผาด้วยเหรอ
ไม่ครับแล้วก็ไม่ได้มีใครที่จะกลับไปขุดแล้วก็กลับมาทำพิธีให้ถูกต้องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจ
อืม
ถ้าหากว่าเราศึกษาไปจริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อประวัติศาสตร์เขียนอย่างนี้ก็เลยทำให้บางทีเวลาเราผมสอนเด็กเนี่ยเด็กก็จะบอกโอ้โหอาจารย์เอาเรื่องราวมาสอนผมบอกไม่ใช่เราต้องมองอีกแบบนึงแล้วข้อสำคัญก็คือถ้าเราศึกษาพระประวัติของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรแล้วเนี่ยเหมือนกับทรงเป็นนักเลงภาษาอาจารย์พนอครับ
อ๋อนักเลงกลอน
เป็นนักเลง ใช่แล้วท่านก็เหมือนท่านบรมครูของเราคือสุนทรภู่อะ
แต่งเรื่อยเมื่อมีอารมณ์ก็แต่ง
ครับเหมือนศรีปราชญ์ ใช่ครับพูดง่ายคือกล้าที่จะต่อปากต่อคำกับคนแต่ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่ว่าท่านบรมครูของเราสุนทรภู่เป็นคนธรรมดาศรีปราชญ์ก็เป็นแค่ลูกของพระโหราธิบดีถูกไหมครับไม่ได้เป็นเจ้าขุนมูลนายแต่ว่าเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรเนี่ยทรงเป็นถึงพระราชโอรสของกษัตริย์ไง
ค่ะ
เพราะนั้นพระองค์ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนมองว่าเหมือนกับเป็นลูกคนใหญ่คนโตคนก็ไม่กล้าแตะต้องแล้วพระองค์ก็ทรงเป็นนักเลงกลอนเป็นนักเลงคำประพันธ์ ก็เป็นธรรมดาครับคนเก่งๆอย่างนั้นก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้หญิงทั้งหลายแหล่ และพระองค์ก็ทรงเป็นเชื้อพระวงศ์หนุ่มอะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพระองค์กับผู้หญิงของรักของใครสักคนหนึ่งซึ่งพระองค์ไม่ทราบแล้วก็มีคนไปเพชรทูลพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าการที่ประวัติศาสตร์เขียนอย่างเงี้ยก็ว่าไปตามนั้นแล้วกันแต่ว่าเราก็ไม่มองตรงนั้นเราก็มองผลงาน
เพราะเราเกิดไม่ทัน
ใช่ครับคือผลงานเนี่ยอาจารย์พนอได้ฟังแล้วเนี่ยอาจารย์จะมีความรู้สึกว่าทรงปรีชาสามารถพอสมควรนะครับผลงานพระนิพนธ์พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถหลายด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านวรรณกรรมพระองค์ทรงเป็นกวีที่ยิ่งใหญ่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาพระองค์หนึ่งผลงานด้านวรรณกรรมที่พระองค์ทรงนิพนธ์ไว้โดยมากจะเป็นคำประพันธ์ประเภทกาพย์ห่อโคลงมากกว่างานพระนิพนธ์ชนิดอื่นๆพระนิพนธ์ประเภทกาพย์ที่รู้จักโดยทั่วไปเช่นพระนิพนธ์กาพย์เห่เรือซึ่งมีอยู่สองเรื่องเรื่องแรกก็คือเป็นบทชมพระยุหยาตราชลมากต่อด้วยชมเรือชมปลาชมไม้และชมนกถ้าพูดถึงบทเห่ชมพระยุหยาตราชลมากอาจารย์นึกถึงอะไรครับ
พระเสด็จโดยแดนชน
มากๆโดยแดนชน อ่าถ้าหลายคนเคยท่องตรงนี้เนี่ยแหละครับคือ
ก็ต้องชมเรือก่อนกระบวนเรือพระที่นั่ง
ใช่ครับ ใช่ไหมครับเป็นบทพระราชนิพนธ์ของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร
ค่ะ
นี่แหละครับคือใช้บทนี้มาตั้งยาวนานเลยนะครับเพิ่งจะมาเปลี่ยนตอนหลังเอาละมีชมปลาพิษพันปลาไหว้เขา
ค่ะ คลึงกัน
นั่นนะคือชมปลาแล้วก็มีชมไม้ชมนกสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพสันนิษฐานว่าเป็นบทเห่เรือที่ทรงนิพนธ์ขึ้นเพื่อใช้สำหรับเห่เรือพระที่นั่งของพระองค์เองเวลาตามเสด็จขึ้นพระบาทส่วนเรื่องที่สองได้หยิบยกเอาเรื่องของพญาครุฑลักนางกากีมาเป็นบทนำซึ่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพสันนิษฐานว่าเป็นบทที่สะท้อนความในพระหฤทัยของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรที่ลอบผูกสมัครรักใคร่กับเจ้าฟ้าสังวาลอันนั้นคือข้อสันนิษฐานนะครับจริงเท็จไม่ทราบด้วยเหตุนี้แต่เดิมเห็นจะใช้บทนี้เห่เวลาประพาสทางเรือโดยลำพังขณะที่ผนวดหรือภายหลังผนวดเล็กน้อยพระองค์ทรงนิพนธ์วรรณกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาไว้ด้วยได้แก่นันโทปนันทสูตรคำหลวงเคยได้ยินนะครับ
ค่ะ
ทรงพระนิพนธ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ จ็ดสิบเก้า และพระมาลัยคำหลวงโอ้คำหลวงนี่ไม่ใช่หนังสือที่แต่งง่ายๆเลยนะครับ
จะคุ้นกับงานศพเนาะ
ครับ
สวดพระมาลัย
ใช่ครับนี่แหละครับทรงพระนิพนธ์ไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบ นอกจากนี้ยังมีพระนิพนธ์เรื่องอื่นๆอีกมากมายเช่นบทเหเรื่องกากีสามตอนบทเหสังวาสบทเหครวญอย่างละบทกาพอโครงนิราศทานโศกกาพอโครงประพาสธารทองแดงเพลงยาวบางบทและกาพอโคลงนิราศพระบาทอันนี้คือผลงานพระนิพนธ์ของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรคราวนี้เมื่อกี้เราพูดถึงว่ากาบห่อโคลงกาบห่อโคลง หลายคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจก็จะอธิบายดังต่อไปนี้ว่ากาบห่อโคลงเนี่ยนะครับเป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยกาบยานีหนึ่งบทแล้วตามด้วยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบทเอ๊ะกาบยานีนี่เราจะยกบทไหนดีอาจารย์พนอครับให้คนพอจะจำได้และเข้าใจ
เออ มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกง แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา
ครับนี่คือกาบยานีนะครับคราวนี้เวลาที่เราขึ้นกาบยานีแล้วเนี่ยถ้าเป็นเหธรรมดาอย่างเหเรือเนี่ยก็จะกาบยานีไปเรื่อยเลยถูกไหมครับสิบบทยี่สิบบทอะไรก็ตามแต่แต่ถ้าเป็นกาบห่อโคลงเนี่ยหมดกาบยานีปั๊บต่อด้วยโคลงสี่สุภาพเลยคราวนี้โคลงสี่สุภาพถ้าจะให้เหมือนกับที่อาจารย์พนออ่านคงไม่มีเอาเป็นว่าอาจารย์พอจะนึกโคลงสี่สุภาพสักบทหนึ่งได้ไหมครับให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้เข้าใจว่าโคลงสี่สุภาพหน้าตาเขาเป็นแบบเนี้ย
อืม คุณผู้ฟังรู้จักอยู่แล้วค่ะ โคลงสี่สุภาพ
อะไรล่ะครับ
เสียงลือ เสียงเล่าอ้าง อันใด พี่เอ่ย
อ่า
เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วล่า สองเขือ พี่หลับไหล ลืมตื่น หรือพี่ สองพี่คิด เองอ้า อย่าได้ถามเผือ
อ่าขอบคุณ
อันนี้มาจากลิลิตพระลอ
ฮะ อ่าลีพลอนะครับแต่บทแรกสุดกาบยานีนั้นมาจาก
กาพย์เหชมเครื่องคาวหวาน พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย
ถูกต้องครับคราวนี้ที่ยกอย่างนี้เพราะว่าผมให้อาจารย์พนอช่วยหาบทที่คนรู้จักจะได้เข้าใจนึกภาพออกเพราะว่าเราไม่ได้สอนบนกระดานเราใช้วิธีพูดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลายคนเอ๊ะกาบยานีเป็นยังไงก็ให้ยกบทง่ายๆขึ้นมาส่วนโคลงสี่สุภาพก็ให้ยกจากเรื่องลิลิพลอเพราะว่าหลายคนคุ้นเคยแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นกาบห่อโคลงจริงๆเนี่ยใจความเหมือนกันเนื้อความนิยมแต่งล้อตามกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเรียนแล้วเราจะทราบว่าล้อยังไงคำต้นบทของโคลงตรงกับคำต้นบทของกาบซึ่งมีคนกล่าวไว้ว่าดังไม้ไผ่หรืออ้อยที่มีกาบห่อนั้นกาบไผ่ก็คือตัวไผ่นั่นเอง
ค่ะ
กาบห่อโคลงประพาสธารทองแดงประกอบด้วยกาบยานีหนึ่งร้อยแปดบทและโคลงสี่สุภาพหนึ่งร้อยสิบสามบทและปิดท้ายด้วยโคลงสี่สุภาพสองบทนะครับไม่ต้องงงนะครับเพราะเขาบอกแล้วว่าทำไมครับมีบทส่งท้ายด้วยใช่ไหมครับ
เป็นขนบการแต่งนั่นเอง
อ่า ครับ
นี่ก็คือ
บทนำครับ
บทนำก็จะมีประวัติความเป็นมาขององค์ผู้ทรงนิพนธ์
อ่า ครับ
แล้วก็มีลักษณะคำประพันธ์
ครับ
แล้วก็ผลงานของพระองค์ท่านนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งนี่คือภาพรวมเบื้องต้นของกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง
ครับ
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับพระพุทธบาทสระบุรี ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
การเดินทางสมัยก่อนจากกรุงศรีอยุธยาไปสระบุรี ไม่ได้ไปปรึ๊ดเดียวถึงเหมือนสมัยนี้เนาะ
ครับ
ต้องขึ้นช้างขึ้นม้าเดินทางหรือไปทางเรือ แต่ก็ต้องไปต่อบกอยู่ดี
ครับ
ป่าเขาลำเนาไพรสมัยก่อน ก็เป็นเรื่องการเดินทางที่ระหกระเหินลำบากลำบน แต่ด้วยจิตศรัทธาอันมุ่งมั่นของกวี เราก็จะได้เห็นผลงานที่ทรงนิพนธ์ฝากไว้ในแผ่นดิน ซึ่งอ่านแล้วก็จะมีความรู้สึกต้องตามองค์ผู้ทรงนิพนธ์นะคะเพราะว่าทรงบอกว่าเกิดความเศร้าใจใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
จึงแต่ง ดังนั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามรายการคราวหน้านะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอม และดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ